คุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นป สาม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณครูจะเช็คชื่อก่อนนะ นุพงศ์
มาครับ
ราชนาว
มาครับ
ี พิยดา
มาค่ะ
ชลกร
มาครับ
พิชามน
มาค่ะ
ศิโรรัตน์
มาค่ะ
กิติยา
กิติ
ปาริชาติ
มาค่ะ
ปนัดดา
มาค่ะ
ค่ะ ขาดสมานคนเดียวเนาะวันนี้ครูจะสอนเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องประเภทของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ นี่เรื่องที่หนึ่งอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ประเภทของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนี่ก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือการใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการเก็บข้อมูล การประมวลผลข้อมูล การเก็บรักษาข้อมูล เผยแพร่ข้อมูล ในการสื่อโทรทัศน์โทรคมนาคม เราจะแบ่งอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมและบันทึกข้อมูล อุปกรณ์ที่ใช้รวบรวมข้อมูลและจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น กล้องวิดีโอ กล้องดิจิตอล แฟลชไดรฟ์ แผ่นซีดี นี่ก็คือ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะนักเรียน
แผ่นซีดี
อันนี้ล่ะ
กล้อง
กล้องวิดีโอ
กล้องวิดีโอ
อันนี้แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์
อันนี้กล้องดิจิตอล
กล้องถ่าย กล้องดิจิตอล
ค่ะ อันนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล ส่วนข้อสอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลและแสดงผล และทำสำเนาข้อมูล อุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลตามคำสั่งผู้ใช้ได้แก่ คอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร โน้ตบุ๊ก แล้วก็สแกนเนอร์นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก ของใครมีหรือเปล่า อยู่บ้านมีไหม
มีครับ
โอ้ มีกันเยอะเลย คอมพิวเตอร์ล่ะมีไหม ค่ะ
มีครับผม
อันนี้เครื่องสแกนเนอร์ ในปัจจุบันเราจะยังไม่ไม่เห็นกันแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะเลิกใช้กันแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องถ่ายเอกสารที่แบบว่าสแกนเนอร์ได้ด้วย แล้วก็เครื่อง
ผมเคยเห็นครับเคย
ค่ะ แล้วก็เครื่องปริ้นหรือว่าเครื่องถ่ายเอกสาร ส่วนข้อสาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูล อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลสามารถให้ข้อมูลที่รวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์บ้าน อันนี้อะไรเอ่ย
โทรทัศน์
อันนี้ล่ะ
วิทยุ
อันนี้
โทร
ค่ะ อันนี้นะคะ
โทร ศัพท์
ค่ะ เขาเรียกว่าโทรศัพท์มือถือ นี่คุณครูจะมีวิดีโอมาให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยี ตั้งใจดูนะคะ
ค่ะ คุณครูเคยเบิ่งแล้ว นี่มันเน่าเปื่อยมาเบิ่ง
ค่ะ จบแล้ววิดีโอของเรา ต่อไปคุณครูจะมีงานให้ทำ เป็นใบงาน
ก็เป็นกลุ่มเหรอครับ
ค่ะ
การทำก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เขียนชื่อข้างบนก่อนนะคะ เขียนชื่อรอคุณครูก่อนนะ
เขียนชื่อตัวเองเหรอคะ โอเค มีปากกาอยู่เด้อ
ไม่มีปากกาก็ใช้ดินสอก็ได้นะคะ
ว่าไม่อยู่ข้างหน้า
อ่า เขียนชื่อ
ครับ
เขียนชื่อข้างบน
ว่าปากกาแดงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เขียนชื่อข้างบนนะคะ เขียนชื่อเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ให้คุณครูอ่านคำสั่งให้ฟังไหม
ต้อง ให้ค่ะ
ค่ะ คำสั่งในใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้นะคะ คำชี้แจงคือให้นักเรียนนำหมายเลขประเภทของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ไปเติมใต้ภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศให้ถูกต้อง
เงียบ
นี่ไงคะ นี่ก็คือหมายเลขที่หนึ่ง หมายเลขที่สอง ที่สาม เหมือนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมและบันทึกข้อมูลมีอะไรบ้าง
มาไหน
กล้องวิกล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอใส่เลขหนึ่ง กล้องวิดีโออยู่ตรงไหนคะ
กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโออยู่ตรงนี้
อยู่อยู่หมายเลขไหน กล้องวิดีโอ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้านะสไปร์ ค่ะ
ราชินีแล้วก็
เขียนก็ได้ค่ะ
แล้วก็
หมายเลข ค่ะ กล้องดิจิตอลก็ใส่หมายเลขหนึ่ง
อันนี้เหรอคะโอ้ไม่ใช่
แล้วอะไรอีกที่อยู่หมายเลขหนึ่ง
เครื่องเครื่อง
แผ่นซีดีไหม
แผ่นซีดี
แผ่นซีดีก็ใส่หมายเลขหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วครับใส่เลยค่ะ
เอกสาร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับมีกี่ข้อ
อยาก ต่อไปข้อสาม อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศใช้ในการสื่อสารข้อมูล ใส่หมายเลขสามมีอะไรบ้าง
หมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้าง
เออวิทยุโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือ
โอ้เก่งมากเล
ก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ย ไหนเอามาส่งคุณครูทีนี้ต่อแถวมาส่งคุณครูแล้วคุณครูจะพา
ครับ
วันนี้เราได้รู้เรื่องอะไร
เป็นของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศสนเทศเป็นสามประเภทดังนี้
เป็นอะไรบ้าง ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผ ในการแสดงผลและการ และการทำสำเนาข้อมูลจะมีอะไรบ้าง โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ เครื่องสแกนเนอร์ แล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารหรือเครื่องพิมพ์ สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูล มีอะไรบ้าง
โทรทัศน์วิทยุโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ อ่าจบแล้ววันนี้หัวหน้าบอกค่ะ บอกแล้ว
ขอบคุณค่ะ